สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่ผู้สู่คน พบพอกันในวันที่ สี่ พฤษภาหกแปด จ้า พบพอวันหยุดพักผ่อนหลายๆผู้หลายๆคนพี่น้องจ้า คลิปนี้ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อค่ะ มีแนวทางจากอหนุ่มเมืองยศ เลขวิ่งสูตรอมตะเนาะค่ะ สูตรดั้งเดิม งวดว่างหันเนี่ยจ้า เข้าถึงแปดถึงหกเด้อค่ะ แตกบนแตกล่างจ้า แต่เพิ่นจับคู่พลาดพี่น้องเพิ่นจับคู่มาให้โค้งสุดท้าย กับเลขสายด่วนเพิ่นกะชนกันสนั่นไปที่แปดออกสามแปดแปดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย จ้ะ คลิปนี้เพิ่นกะบ่สะดวกค่ะบ่สะดวกไกโทรหาเพิ่นยากหลายแนวหลายอย่างล่ะแต่เพิ่นกะส่งตัวเลขแนวทางเนาะค่ะมาให้สามนานางเว้าเวะๆสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นอ่าแนวทางเลขวิ่งอมตะเนาะค่ะแล้วก็รอฟังว่าเลขสายด่วนเพิ่นเพิ่นสิปล่อยมือใด เพิ่นฝากคลิปเสียงมาเว้ามาฝากมาตอนพร้อม ไปฟังคลิปเสียงจากอหนุ่มเมืองยศว่าเพิ่นฝากมาว่าจังใดเนาะค่ะ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจแล้วค่ะ ผู้ใดมีแนวทางเนาะค่ะอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน แอด ไอ ดี ได้ คิว อาร์ code เนาะค่ะ เนี่ยค่ะ คิว อาร์ code อยู่ในคลิปนี้เป็น คิว อาร์ code ไลน์ส่วนตัวทางสาวบ้านนาเด้อค่ะ แอดมาเว้ามาฝากมาตอนได้บ่เป็นจะเป็นสูตรหวยคำนวณเนาะค่ะเลขความฝันกะ สามารถแบ่งปันได้เด้อพี่น้องค่ะเนาะค่ะ เอาค่ะ ไปฟังคลิปเสียงอหนุ่มเมืองยศว่าเพิ่นฝากมาบอกว่าจังใดจ้า
สาวบรรณาสายด่วน กับ เลข วิ่งสูตรดั้งเดิมนั่นมันคนละตัวเลขงวด มันคืองวดว่ากัน แต่ว่าเลขสายด่วนก็เป็นเลขคำนวณผมนี่แหละได้แล้วล่ะแต่ว่าผมไปปล่อยไปปลาย ครับ เอฟ ซี เป็นถานำครับ จ้างได้ได้แล้วล่ะ ว่าเป็นเลขคำนวณผม สายด่วนก็ได้ ตามสถิติน่ะปีนี้ จะพิษยางรางวัดนะครับระหว่าง ให้วิ่งสายด่วนนะครับ นี่ก็สูตรเก่าเฮานะครับ ปีที่ปีนี้นะครับพิษ สายด่วนกับงวดหนึ่งที่พิษ ตามที่ผมส่งให้นั่นแหละครับไป สูตรดั้งเดิมพิษ อันยากละงวดนะครับสำหรับปีนี้ ยากหลายหลายสาวบรรณา อยากน้ำไห้น้ำหน้า อยากนำงานหลากงานหลวงงานโอ้ยหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่าง จนมือให้ล่าที่พักผ่อนนั่น เอาของท่านล่ะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะ ฟังคลิปเสียงจบแล้วกะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าเพิ่นส่งเลขตัวใดมาให้สาวบ้านนาเว้าสู่ฟังจ้ะอันนี้เป็นของงวดเก่าเด้อให้เบิ่งก่อนจ้ะอันนี้วิ่งสุดอมตะมื้อนี้ก็สิปล่อยชุดนี้ล่ะค่ะ วิ่งสุดอมตะ แต่ว่าตั้งแต่สายงวดสายด่วนเนาะค่ะตั้งแต่ต่องวดที่เพิ่นให้มาเม็ดเดียวกับแปดมันชนกันมันก็ออกสามแปดแปดนะจ้ะมันก็เลยอ่าเข้าเต็มๆเลยค่ะทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่าเลขจับคู่เพิ่นพลาดเนี่ยค่ะมือเลขออกเพิ่นจับคู่ให้มันพลาดจ้ะแต่ก็คือเขาทั้งบนทั้งล่างไปที่เลขวิ่ง จ้ะฟังให้จบฟังให้เข้าใจเนาะค่ะสายด่วนก็รอก่อนเป็นสูตรของอ่าทั้งหนุ่มเมืองยศล่ะเพิ่นเฮ็ดแล้วแต่ว่าเพิ่นก็ อ่าอยากสิเฮ็ดให้มันล่ะค่ะรอก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวเพิ่นปล่อยแท้แน่นอน เพิ่นก็ส่งมาให้สาวบ้านนาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังเนี่ยจ้ะ เลขวิ่งแตกทั้งสองสูตรเลยเพิ่นว่าจ้ะสาวบ้านนาก็เลยว่ารอเด้อค่ะเพิ่นเลยส่งมาให้ค่ะเพิ่นบ่ค่อยว่างเนี่ยจ้ะจับคู่สายด่วนตัวเดียวรอเด้อค่ะบ่ว่างงานหลายเพิ่นว่าแต่เพิ่นก็ฝากคลิปเสียงมาจ้ะ ในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกแปดเนาะอันนี้วิ่งสูตรดั้งเดิมเด้อค่ะเลขวิ่งสูตรอมตะดั้งเดิม คือฟันไปที่หนึ่งกับเจ็ดบนล่างพี่น้อง หนึ่งกับเจ็ดนี่จังใดกะมาให้เห็นเทค่ะบนล่าง เอาพิจารณาจอบซ้อมรอเบิ่งสายด่วนเพิ่นว่าสายด่วนบ่ซ้นกันแต่ว่าสิเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนค่ะ แล้วก็เปรียบเทียบสถิติเก่าให้เบิ่งพร้อมสำหรับผู้มักเลขวิ่ง ถ้าผู้ใดมักเลขวิ่งก็นำไปเปรียบเทียบอาจารย์ที่เพิ่นดังๆเนาะค่ะที่เพิ่นแม่นๆนะคะจับใส่หนึ่งกับเจ็ดเบิ่งเด้อค่ะเอาสิเขียนใส่กระดาษให้ค่ะในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกแปด เลขวิ่งอมตะสูตรดั้งเดิมอหนุ่มเมืองยศ จ้ะ วิ่งบนล่างไปที่หนึ่งกับเจ็ดเด้อค่ะ สงสัยยังตามเบอร์โทรได้จ้าโทรหาเพิ่นได้โดยตรงเนาะแต่ว่าเพิ่นกะ บ่ว่างพี่น้องเพิ่นยากหลายอย่างถึงลงนาพร้อมจ้ะ งานลาดงานหลวงเพิ่นว่ามันหลายอย่างเพิ่นบ่ว่างแต่กะให้สาวนามาเว้าแบ่งปัน เอฟ ซี ฟังค่ะ โทรหาเพิ่นได้โดยตรงเด้อจ้าศูนย์ เก้า หก หก สาม เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์หรือว่าอ่า แอด ไอ ดี แอดไลน์ไปค่ะเบอร์นี้ล่ะผู้ใดมันผู้ใดอยากได้เพื่อนบ้านก็โทรไปหาเพิ่นได้ จ้ะ งวดว่างหันก็แตกบนล่างค่ะ งวดว่างหันออกสามแปดแปด เก้าศูนย์หกเนาะค่ะ แตกถึงแปดถึงหกพี่น้องค่ะ เอาพิจารณาจบสมค่ะ ก็เป็นสูตรหวยคำนวณเพิ่นที่ค่อนข้างแม่นจ้ะ อ่าวิ่งอมตะสูตรดั้งเดิมกับอ่า เลขสายด่วนนี่ปีนี้เพิ่งหลุดงวดเดียว นอกนั้นเดินดีจ้ะ ถ้าจับสถิติตั้งแต่วันที่อ่า เดือนมกราเนาะค่ะวันที่สิบเจ็ดมกราก็จะ เดินดีหลุดแค่งวดเดียว ค่ะ เอาค่ะแคปหน้าจอจ้ารอว่าเพิ่นสิจับคู่ให้บ่แล้วก็รอวิ่งสายด่วนของอหนุ่มเมืองยศถ้าผู้ใดอยากติดตามเพิ่นนะคะก็สามารถติดตามช่องเพิ่นได้คืออหนุ่มเมืองยศพารวยนะคะเพิ่นมีช่องทาง YouTube คือกันหรือโทรหาเพิ่นตามเบอร์โทรนี้ได้จ้ะ พี่น้องค่ะฟังให้จบฟังให้เข้าใจฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นน้ำเด้อพี่น้องค่ะ ถือปิดกันค่ะค่ะ ผู้ใดโชคผู้ใดมานก็ดีใจน้ำค่ะผู้ใดบ่โชคบ่มานก็สู่ต่อ ค่ะแนวทางค่ะอยากวางในช่องสาวนาก็ติดต่อได้ค่ะ แอด ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code อยู่ต้นคลิปเด้อค่ะทักทายมาได้ แนวทางเนาะค่ะเอาคลิปนี้รวยๆปังๆเฮงๆสู่คู่สู่คนเงินไหลกองท้องไหลเข่าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสา คะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพ ปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีอายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง ติ